ลองดูอีกรอบ เฮ้ยลงอะไรฮาตินวะ มาแล้วเว้ย
มาแล้ว เหงาๆเข้ามาได้ เหงาๆเข้ามาได้ มันมากับซองผ้าป่า อย่ายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกูไปลงเจิน
ลงขนาดนี้ ให้กูตายเถอะ
โอ้ยเหี้ยลงมาบ้าน อะไรเนี่ย
นี่ออนดอย
อืม
ไอออนดอย
พี่สู้เขา
เล่นให้เด็กมันดู
พี่สู้เขา
เขาเล่นให้เด็กมันดู ไม่เว้ยกูถึงนี้กูอย่างที่กูบอกตอนแรกอะ ถ้าเราเคลียร์ตัวหมดแม่งก็โล่งอะ ฟาร์มสบาย
มันมา โอ้
คือเราพยายามดูแผนที่ด้วยว่าใครเพื่อนเราอยู่รอบข้างเปล่าอะไรเงี้ยเราจะได้รู้ว่ามีคนหรือไม่มีคน โทรศัพท์ใครวะ
กูนี่แหละพอกูโทรกลับก็ไม่รับ โอ้ลำไยลำยองลองกองลองป่า
โทรหาใคร
หาแม่
เดี๋ยวเขาซื้อมาให้เองแหละ
แม่ ไอ้เขาโทรมาหากู
เขาอาจจะคิดว่ามึงไม่รับเขาอาจจะ ไม่นี่แล้วแหละมั้ง กลับบ้านแล้ว โอเค AR เอ๊ะไม่ต้องใช้เยอะ
มีใครเล่น SLR บ้างวะเนี่ย ไอ SKS ไม่ใช่ SLR โอ้ บ้าโบ
ตอนแรกกู ก็คิดว่านี่ไงทำไมมัน stream ไม่ได้อ๋อไอ้เหี้ยถ้ากูไม่ขยายจอดูกูไม่รู้ว่าเป็นส่วนตัวเนี่ย
ซะ
นี่กูว่าจะลอง
แม่
stream แบบ60 fps อยู่นะเนี่ย
อะไร เราไม่รู้หยิบเสื้อใครได้ก็ใส่อะ มันไปผ่านงาน
อ้าวไอ้เบอร์สองแม่งน็อกแล้วตายแล้วใช่ไหม
มั้งกูไม่รู้
เฮ้ย
มันลั่นบ่อยนะพี่มันไม่ดี
ใครวะ
หาหมวกอะ
นี่คือมึงเห็นหรือยังไง ฮะไอ้เบอร์สี่
ไม่
มึงเห็นใช่ไหม
กูไม่เห็น ทำไมหน้า มันยาว
เดี๋ยวแม่งเดินไปยิงกูทำไงเนี่ย
พี่มีตัวไปหลังกูแล้ว มีตัวมาหลังกูอีก
เก็บระเบิดมั่งนะเว้ย ระเบิดควันสโมกหรืออะไรเงี้ยเก็บไว้อย่างละอันก็ดี
พี่มีตัวตรงกู
แล้ว
เดี๋ยวก็เก็บ
ตายไหมไม่เหรอมึงยิงตายเนี่ย
ยัง
ตรงไหน
ตรงรถเก่าอ่ะกูเห็นมันอยู่อ่ะ นี่ไง ไปซื้อแล้วไม่ต้องซื้อแล้วไม่ต้องซื้อแล้ว เดี๋ยวมันก็หายปวดสักที่แล้วอ่ะ มันไม่กินมันไม่หายหรอกแม่โอ้ยหนอโอ้ละนอไส้เอ้ยบัดนี้
อะไรเนี่ยเอ้ยมันไปไหนแล้วล่ะ
มันอยู่บนบ้านมันอยู่บนบ้านพี่ครับพี่มันอยู่บนบ้านครับ
ไอ้เหี้ยมึงไม่บุกวะ
กูกลัวของกูก็เลยไม่อยากบุก
เหี้ยเอ้ย จังหวะเหี้ยมากลงมาเร็วลงมาเร็วลงมาเร็ว
ไหนอะ
จังหวะมันปาระเบิดพอดีเลยมันก็น็อกอ่ะ กูก็น็อก
มันอยู่ไหนอะ
เออช่วยก่อน มันไม่มีใครมาช่วยมาแล้วแหละ ปล่อยให้แม่งดิ้นตายอย่างนั้นอ่ะตายไปเองเลย ทรมานมันให้มันคานอย่างเงี้ยเสียเวลาไป
แม่งเสียเวลากู
เฮ้ยมีรถมา พวกมันแน่
โอ้ยปวดทั้งพูดเลยกูตดในท้อง พี่คูณหกบนบ้าน
เก็บก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
มันอยู่ไหนวะ
นี่ไงดูอยู่เนี่ย
ครับ
แป้งแป้งแป้ง
ว่า
โกดังหนึ่งโกดังหนึ่ง โกดังทิศ170อะ
เออ
คิดว่าน่าจะใช่ เห็นเดินแวบๆว่ะ
เยี่ยวแล้วเยี่ยวอีกเยี่ยวแล้วเยี่ยวอีกก็ไม่มีนะ
ใส่ซุ่มนี่ไงนี่ไง
พี่เห็นแล้วโกดังสองโกดังสอง เห็นตัวเดียวนะใส่หมวกเมื่อกี้มัน SSG อะไรนั่น
แป้งแป้งเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว
บ้านกูเหรอ
ใช่ใช่ โอเคจบ
ทำไมมันวิ่งมาเร็วจังวะ
เร็วดิ ก็ว่าอยู่ทำไมวิ่งเร็ววะ
เฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นอยู่เว้ย
เฮ้ยขอยาน้ำนะเว้ยเฮียกูไม่มียาน้ำจริงนะ มีให้กูมั้งวะ
ก็ไม่มี เอาคูณหกไป แบ่งเอาไปกับกูก็ได้เนี่ยมีกระเป๋า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเลยไปเลย
เข้าวงให้เข้าวง
ไอ้เก็บเสียงไม่สะใจเลยวะไอ้เหี้ยเอ้ยเก็บเสียง AR
กูว่ามันยิงไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่จริงนะ ไปเถอะรถมันอยู่ไหน
กูไม่รู้กูไปละ เดินเอาก็ได้วงแค่นี้เดียว เล่นขอบวงไปเรื่อยๆ <coughs>
กูว่าถ้ากูไม่หายปวดท้องตายหนึ่งกูไปแล้วเนี่ย
แต่ตีมแล้วไปมึงบ้าเปล่า มึงอย่าไปคิดถึงมันดิ
ตอนแรกมันมาอย่างพี่ทรมานนะเว้ยปวดท้องอ่ะ
มึงก็ผ่าท้องทิ้ง
พูดเป็นหนังการ์ตูนไปได้นะพี่นี่
เอ้า กูดูบ่อย เพิ่งสตรีมจะมาไป
กูไม่มี red dot holo เลยเหรอเนี่ยกูใช้คูณ2อะเนี่ย
<coughs> เอางี้ดีกว่าตั้งเป้าเลยดีกว่าไม่ที่หนึ่งไม่เลิก
ไอ้สัตว์ไม่เล่นยันตีหนึ่งตีสองเลยเหรอวะไอ้เหี้ย
เอ้า มาจากที่หนึ่งตานี้ก็ได้ โอ้ แต่ผลวิจัยเขาออกมาแล้วดึกๆบอทแม่งเยอะ
มาถุง ขนมอะไรรอลูกพี่เขาไปเที่ยว ต่างจังหวัด เขาไปเที่ยวบึงกาฬมา เขาไปเที่ยวโอ้ย เขาก็เลยซื้อมาฝากโอ้ยพ่อหนูปวดท้องอย่างนี้ให้หนูพูดเยอะเลย
stream มึงเลียวมากเลย <coughs>
เราเป็นคนเปิดเผยเว้ย เปิดให้หมด เอ้ยเดี๋ยวหนูไปเก็บ อะไรแม่อะไร
ไอเบอร์สี่เอ้ย เขายิงกันไปตายหมดแล้วไอ้ห่าลาก
อะไรตายเหรอ พี่เบาๆแป๊บนึง
อะไร
ได้ยินเสียงตีนนะ
ติดอะไรวะ
ต้องไปยิงกูได้ยินเสียงตีนกูหลอนเพราะว่าไอ้เหี้ยปวดท้องจนหลอนแล้วมั้งกูเนี่ย
อย่าดูดเยอะกูบอกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเพิ่งดูดไปหลุมเดียวเองนะเว้ย ว่ากันนะ
รถมาข้างหลังวะ
เออเออเออ
โอ้โหเหี้ยฝั่งโน้นวงบีฝั่งโน้นตาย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 
คอมเมนตีลกาบ้าบอกันเชียว
แต่กูจะเข้าทางที่75นะเข้าทางไอ้ใกล้ๆ ทางทิศพาราไดซ์พาร์คอ่ะ กูจะเข้านะแล้วเข้าทางบูทแคมป์
นั่นถามหน่อยว่ามึงเข้าไปมึงไม่คิดหรอว่ามีคนมาดักมึงบ้าง บ้าบอบ้าบอจังเชียว
อันนั้นคือมันยิงเราหรือยังไง
ใครอ่ะ ไอ้เหี้ยน้ำตื้นชิบหาย อุ้ย
มันไม่ได้ยิงเราเนี่ย
ไม่ยิงเราหรอกแต่กูก็แค่ระแวงตัวเอง
อุ้ยยาใหญ่ เก็บไว้ก่อน
ครับ กันว่าสองผัวเมียนี่
<coughs> ไป
เดี๋ยวสองผัวเมียตีกันเนี่ย
เอออย่าวงเก็บของ ต้องโฟลว์ต้องโฟลว์ต้องโฟลว์
กูไม่ได้เก็บแล้ว
ต้องวิ่งกันโฟลว์ตามหลังตามหลัง
เอ๊ะทำไมรถมันจอดอย่างนั้นวะ
ขึ้นเขาเด้อ เฮ้ยเหี้ยมีตัว กำลังวิ่งขึ้นเขา
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ตีหนึ่งเลย
เขาหน้าเราเหรอ
ไอ้เหี้ยเออตีหนึ่งเลย ปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยให้มันไหลไปก่อน ปล่อยให้มันไหลไปก่อน
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อย่าบูมบามอย่าบูมบามปล่อยให้มันไหลก่อน
เบอร์สี่อย่าเพิ่งเปิดนะเบอร์สี่อย่าเพิ่งเปิดนะเบอร์สี่ทำไมวิ่งตรงๆแบบนั้นวะ
ไอ้เหี้ยเอาแล้วไอ้ตาเบอร์สี่เล่นแล้ว เล็งแล้วอ่ะ
โอ้
เล็งแล้วอ่ะคือมันก็เห็นเราแล้ว นั่นไง
นั่นไง เหี้ยกูไม่บอกเขาวะ
เอาเลย โดนเห็นไหมมันโดนกูบอกแล้วกูไม่ช่วยนะกูพูดเลย กูไม่ช่วยนะกูพูดเลยกูไม่ออกไปช่วยนะ เล่นไม่ปรึกษาเพื่อนเลย ปล่อยไหลยาวแป้งไหลยาว ไหลยาว ให้มันรู้ว่าไม่มีใครแล้ว
ยาวเหี้ยอะไรเรา วงอยู่ด่ากูเหี้ย
เออ รอจนเวลาใกล้มันเริ่มวงบีบแล้วค่อยวิ่งมาหาทางกู
ไม่
มันรอดอยู่
มันจะด่ากูแล้วอะ แล้วเดี๋ยวกูมากูมันเห็นคน
เออแป้ง
นอนอยู่
ตรงมึงมีเรือปะตรงมึงมีเจ็ตสกีนี่แต่อยู่นอกวงใช่ปะ
เออ ต้องโดดอะ พ่อ
แป้งขับเจ็ตสกีมาได้ปะ
รอแป๊บ
มารับกูตรงเนี้ย
กูดูก่อนมีเจ็ตสกีไหม
มีข้างหลังมาเลย ได้อยู่วงไม่แรงวงไม่แรง ใจเย็นนะเว้ยอย่าลนนะเว้ย
มึงขับเลยมึงขับ
ไอ้เฮียมันไม่ขึ้นล่ะ มึงออกดิ
อ่ะ
โอ้ยถ้าเบอร์สี่ใจเย็นกว่านี้นิดหน่อยนะเราร้อยหลังมาได้สบายเลย
ก็บอกว่าถ้าอยู่เจ็ตสกี โอ้ยแม่ปวดท้องหนูไม่มีลมกินอะไรแล้ว
เหมือนมี airdrop ข้างหน้าวะผมไม่รู้มีตัวป่ะใจเย็นนะเว้ย
เออไว้หน่อยแล้วนะ โอ้ตอนแรกอะหนูท้องอืดท้องไฟอืดพี่แม่ แล้วหนูก็กินยาไปไงแล้วหนูก็ท้องเสีย
ไอ้ใจกูก็อยากเข้า Bootcamp ว่ะ
ว่าเล่นขอบขอบก็ดีเหมือนกันนะพี่
ไม่ใช่ตรงเนี้ยเสียเปรียบ
หาที่อื่นดิ
คือถ้าวิ่งไปตรงไอ้บนเขานะก็เห็นเราอะ
ขอไหนวะ
ไอ้บนเขาที่เราหนีมาไง เอางี้มึงตามกูมาแล้วกัน
อันนี้
ไปทางทิศ
พี่ มาแล้วมันมาแล้ว
บ้านที่150บ้านที่150วิ่งเลย เฮียเกือบไม่รอด เข้าบ้านปิดประตูด้วย แอบก่อน <laughs> เดี๋ยว มียาแบ่งกูเนี่ย
อยู่ตรงไหนวะ
อยู่บ้านนี้ก่อนก็ได้ แล้วเราค่อยไป
รอดทิพย์ให้กู
นั่นไงนั่นไง ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไหนวะ
เก็บอยู่ตัวเดียว ข้างหลังอยู่เนี่ย
เขา บนเขานู้นก็กำลังลงมาพี่
ทำไมข้างหลังกูข้างหลังเราไง
120 ระวังเขาฝั่งนู้นนะพี่ มารถมา จอดเว้ย
เหมือนมึงรู้ว่ากูอยู่ไหนอะ แป้งตามมา ไปบ้านทิศ60บ้านทิศ60มีตัวนะเว้ย เล่นแม่งเลย เอ้า
มันอ้อมมาข้างหลังมึง
อ๋อ กูก็ว่าอยู่ทำไมกูไม่เห็นวะ
ยัง
ถอยหลังก่อนถอยหลังถอยหลัง
พี่รอดพี่รอด
เออ
ทำไมมึงใช้ผ้าพันแผลวะ
ใหญ่ๆ
อ๋อเหรอ มึงระวังข้างหลังมึงอะ เสียว
ไอ้เหี้ยตัวที่อยู่บนเขาโคตรทำเลโคตรดีเลย
เดี๋ยวจะบอกว่ายาน้ำกูก็ไม่มีแล้วเหมือนกัน
แป้งวิ่งเหอะ ไอ้เหี้ย AWM ไม่รอดวะกูบอกเลยไม่มีทางได้ไปแน่กูพูดเลย
ไอ้เหี้ย มันอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยซ้ายมือเจอเลย โอ้โหแป้ง บอกซ้ายมือ
โอ้ซ้ายรถไอ้ตรงนี้กูไม่เห็น
เล่นไหวไหมเนี่ย
ตานึงก็ได้ มันเป็นหายหายเว้ย
เอาจริงๆนะจริงๆจังๆนะ
เออ เออ
เอ้ยกูลืมแช่น้ำ
ไม่หนูกินยาแก้ท้องอืดไงหนูปวดท้อง
กดเลยกดรอเลย กดรอเลยนะเดี๋ยวกูแช่น้ำก่อน
ถ้ามันปวดท้องหนูก็กินยาแก้ท้องอืดไง
ไหนอะน้ำอยู่ไหนอะ
ไม่ใช่ไงทีนี้พอถ่ายเสร็จแล้วมันปวดท้อง
ไม่ใช่เอาน้ำนอกเหรอ
ถ้ามันปวดท้องแล้วแม่มันอยู่ไม่สุขอ่ะใช่ปะ น้อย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 
จริงจังไหมเนี่ยรอบนี้จริงจังไหมเนี่ย
จริงจังนี่กูว่าจะตาสุดท้ายแล้วกูไม่ไหวแล้ว
โหเพิ่ง stream มา 5 นาทีเอง
เอาแบบ โอ้โหพี่
อ่า
โอ้ มาก
ลงที่เดิมแล้วกันฮาติน ง่ายดิ มา ใครโดดสูงจัดมา ใครโดดสูงจัดมา
ขายให้หมดเลยเก็บไว้หมดแล้วใครโดดสูงอ่ะกูดูอยู่ ใครวิ่งเร็วด้วย
เฮ้ยแป้งตัวนี้วิ่งเร็วว่ะ
อันไหนอะ
ชุดขาวน่ะ ชุดขาวมึงเห็นปะ
ฝาไหนอะ
ชุดขาวใส่รองเท้าแตะขาสั้นอ่ะ เนี่ยหน้ากูเนี่ยหน้ากูเนี่ยหน้ากูเนี่ย
ที่ใส่ บิกินี่สีแดงอะนะ
เออ
กัดกูไอ้เหี้ย
คิววิ่งโคตรเร็วอ่ะ มันมีท่ายกนิ้วกลางไหม นี่กูขึ้นหลังคาให้ดู ไอ้เหี้ย นี่เป็นไง ขึ้นหลังคาดิ
มึงเทพมาก
เฮ้ยทำไมด่านมันมืดๆวะ
เนี่ยมึงลงน้ำด่านมันก็มืด
ไม่ใช่
วัดบอกนั่นน่ะ
ไม่น่าใช่อ่ะ
เวลากูลงน้ำด่านมันมืดอย่างนี้แหละ
ขี้โคลนมันเข้าตาเงี้ยอะไรเงี้ย <coughs>
ตายแล้ว
ตามหลักแล้วอ่ะมันต้องลงใกล้ๆกับไอ้ตัวลงเว้ย
อาบแล้ว โอ้ยไปอาบก่อนเถอะยังไม่ปวดหรอก จะไป โอ้มาทีแม่งรวยเกินไม่มีความ ไม่รวยเลยจริง พี่ มีตัวไปข้างหลังมึง
แป้งแป้งแป้งบ้านนี้บ้านหน้ามึงเลยบ้านหน้ามึงเลย โอเค ใครมาวะใกล้ๆเลย
เพื่อนเพื่อน
เพื่อนหาเลยไม่ใช่เพื่อน แป้งข้างหน้ากูเลย
อยู่บ้าน ตอนเที่ยงเดี๋ยวแวะไปเอา
เฮ้ยแป้ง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 โอ้โห
โอ้โห
เป็นไปได้